เก็บตกประเด็นข่าวที่น่าสนใจ และจะเริ่มที่ ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากก็คือเรื่องของ อาร์เซนอลนะครับ เป็นประเด็นของการที่อาร์เซนอลดูท่าจะเอาจริงเอาจังในการ เสริมทัพโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าครับสำหรับเรื่องนี้ครับอาร์เซนอลนะครับทุกคนรู้นะครับว่าฤดูกาลที่แล้วนะอาร์เซนอล ก็ต้องบอกว่า ยังอดเสียดายไม่ได้มิเกล อาร์เตต้ายอมรับว่า จากช่วงที่นำ แล้วก็แผ่ว สุดท้ายแชมป์พรีเมียร์ลีกหลุดมือเนี่ย จนกระทั่งมาออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยเขาบอกเขายังนอนไม่หลับเลย ยังคิดถึง โอกาสที่มันหลุดลอยไปนะครับ เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้อาร์เซนอลจึงเน้นมากๆ เสริมนักเตะนะครับหลายตำแหน่งนะครับ ซึ่งตัวที่เติมเข้ามาเด่นๆก็คือดีแคนไรส์นะครับเข้ามา เสริมตรงกลางยูเลียนทิมเบอร์โชคร้ายใช้งานได้แค่นัดแรกนัดเดียวมีไคฮาวแวตซึ่งถึงนาทีนี้ตอบโจทย์หรือยังต้องไปถามแฟนอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็มีขุมกำลังนะครับ ในแดนหน้าที่ตัวอาร์เตต้าเองก็เป็นกังวล ประตูเนี่ยเขาได้ดาบิดรายามาสลับเล่นกับแรมเซลเพราะฉะนั้นเรื่อง ประตูกองหลังเนี่ยเขาไม่ค่อยห่วงแล้วนะครับ กลางก็ไม่ค่อยห่วง มีกองหน้าก่อนหน้าได้มีการพูดถึงตัว backup ของบูคาโยซาก้าแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีการพูดถึง ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ทั้งที่ในทีมอาร์เซนอลเนี่ย จริงๆก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าที่ดีตอนนี้มี 2 คน หนึ่งก็คือ กาเบรียลเชซุสดีกรีทีมชาติบราซิล 2 ก็คือเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียซึ่งก็ล่าสุดดีกรีทีมชาติอังกฤษจริงๆมีคนหนึ่งก็คือฟอร์ลินบาโลกุลนะครับบาโลกุลถูกปล่อยยืมไปเล่นกับสตาร์เดแลงในฤดูกาลที่แล้ว และฤดูกาลนี้ บาโลกุลก็แจ้งกับสโมสรว่าเขาต้องการจะย้ายขาดเลยย้ายไปเล่นทีมอื่นแล้วเพราะดูแล้วโอกาสที่เขาจะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอาร์เซนอลนะมีไม่มาก แม้ว่าทางอาร์เตต้าจะพยายามกล่อมให้อยู่ต่อแต่สุดท้ายบาโลกุลเลือกจะย้ายแล้วก็ย้ายไปอยู่กับโมนาโกในลีกเอิงฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเนี่ยในตำแหน่งหน้าเป้าของอาร์เซนอลตอนนี้ก็จะเหลือเชซุส กับเอ็นเคเทีย จริงๆถามว่าพอไหม ก็ได้อะเพราะว่าแต่ละนัดก็เลือกเอาคนเดียวมีเกมล่าสุดนี้แหละที่อาร์เซนอลใช้ทั้งเอ็นเคเทียแล้วก็เชซุส เนื่องจากว่ามีปัญหาที่ตัวรุกฝั่งซ้ายกาเบรียลมาติเนลลี่ กับเรนโดทอสซาเนี่ยเจ็บก็เลยได้เล่นพร้อมกันแต่ปกติแล้วก็จะเล่นคนเดียวช่วงที่เอ็นเคเทียฟอร์มแรงเชซุสก็ต้องนั่ง ช่วงที่เชซุสกลับมาเล่นในฟอร์มที่ดีเอ็นเคเทียก็ต้องนั่งเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยดูแปลกๆว่าทำไมข่าวที่จะเสริมกองหน้าตัวเป้ามันแรงเหลือเกิน 2-3 วันที่ผ่านมามีการพูดถึงนักเตะ2คนก็คือไอแวนโทนี่ กับเอแวนเฟอร์กูสันเอแวนเฟอร์กูสันเนี่ยอาจจะไม่ง่ายหรอกเพราะไบรตันเนี่ยก็รู้ว่ามีแต่สโมสรใหญ่ๆที่ต้องการได้ตัว ไอ้50 ล้านเนี่ยเขาบอกว่าน้อยไปอย่างน้อยต้อง100หรือ150ถ้าต่ำกว่านี้เขาก็ไม่ขายนะครับแต่ไอแวนโทนี่เนี่ยเป็นไปได้เพราะว่า เบรนท์ฟอร์ดนะครับโดยโทมัสแฟรงก์ ก็ พูดว่าถ้ามีทีมใดที่สนใจเนี่ยก็มาคุยกันได้แต่ราคาก็ต้องมากพอสมควรนะครับตอนนี้มีการคิดคำนวณว่าราคาค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก75ล้านปอนด์และ ก็มีอาร์เซนอลเนี่ยที่แสดงท่าทีสนใจรวมไปถึงเชลซี ก็เล็งไอแวนโทนี่นะครับก็คาดกันว่าเนี่ยไอแวนโทนี่พอพ้นโทษปุ๊บเนี่ยกลางเดือน มกราเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ไปเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดแล้วตอนนี้ซ้อมเรียกความฟิตอยู่อาจจะย้าย ไม่เป็นอาร์เซนอล ก็เชลซีซึ่งเป็นทีมในกรุงลอนดอนเหมือนกับเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละนะครับแต่ทีเนี้ยพอมีเรื่องของโอซีเมนโผล่เข้ามาก็ได้ ถูกดึงมาโยงแต่ก็ไม่แรงเท่ากับนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า ซานติอาโกคิมิใครที่ไม่ได้ติดตามลีกอื่นอาจจะ งงนิดนึงมอนี่เป็นใครนะครับซานติอาโก คิมิเนสเป็นกองหน้าวัย 22 ปีนะครับเป็นดาวยิงของเฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ก็ ติด ทีมชาติเม็กซิโกแล้วก็อยู่ในชุดที่ได้แชมป์คอนคาเคฟโกคัพเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับ ฟอร์มดีมากนะครับกับ เฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมในขณะนี้ ตั้งแต่เล่นกับเฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมตั้งแต่ปี 2022 เนี่ยเขายิงไปแล้ว 24 ประตูจาก 38 นัด และ เฟเยนูร์ดนะครับก็เหมือนกับหลายๆทีมในลีกดัชถ้าเงินถึงก็พร้อมจ่ายทำให้ตอนนี้ มีการโยงถึงนักเตะ 2 คนที่มีความเป็นไปได้ว่าอาร์เซนอลจะซื้อตัวมาร่วมทีมแต่ที่น่าสนใจก็คือว่า มีข่าวนะครับที่ไม่รู้เหมือนกันว่าหลุดหรือถูกปล่อยออกมานะครับว่าอาร์เซนอลก็อาจจะเหมือนกับบางทีมเงิน อาจจะมีแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎ financial fair play นะครับเพราะฉะนั้นจากการขยับในการใช้เงินก้อนใหญ่ในตลาดซื้อขายรอบ2เนี่ยก็ต้องดูด้วย1เนี่ย cash flow เงินหมุนเวียนมีปัญหาไหมกับ2เนี่ยตัวเลขบัญชีมันจะส่งผลให้สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎ financial fair play หรือไม่ทำให้มีข่าวออกมาว่านะครับอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะต้องปล่อยนักเตะ ดาวรุ่งของทีม ออกไปและมีการพูดถึง3ชื่อครับ1ก็คือเอมิล สมิธโรซึ่งเมื่อวานเนี้ย ในเกมคาราบาวคัพได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ2คนที่เหลือเชื่อครับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย คนที่ก็กำลังเล่นดีนะครับผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลก็อาจจะเอ๊ะอาจจะงงจริงเหรอจะปล่อยเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเหรอและ3ก็คือริสเนลสัน คือเนลสันเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ ที่ถูกมองว่าเป็นกลุ่มนักเตะตัวสำรองอ่ะ เล่น ตัวรุกด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้แต่ว่าเบียดขึ้นมายากสมิธโรเนี่ยเล่นเป็นกลางรุกแต่ว่าตำแหน่งกลางรุกของเขาเนี่ยไปเบียด เออเดกาในเกมใหญ่ๆไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็อีกซีกหนึ่งมันก็มีทั้งไคฮาวเวตไฟโบเวียร่าขวางอยู่ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกและตอนแรกเนี่ยก็มีทีท่าว่าจะย้ายเนี่ยซัมเมอร์และสมิธโรมีข่าวโยงกับเชลซีส่วนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ย น่าคิดนะ ว่าจะปล่อยจริงหรือแต่ถ้าเกิดเอาตามตำแหน่งถ้าเขาซื้อหน้าเป้า เป็นไอแวนโทนี่หรือ ซานติโกคิมิเนสเนี่ยก็มีความจำเป็นจะต้องปล่อยหน้าเป้าไปคนหนึ่งไม่งั้นจะมีหน้าเป้าอยู่3คนและผมก็เชื่อว่าเขาคงจะ ไม่ปล่อย กาเบรียลเชซุสนะครับทีนี้ถ้าเราตัดคนอื่นทิ้งไปนะตัดเอแวนเฟอร์กูสันดาวรุ่งวัย18ของไบรตันทิ้งไปแล้วเหลือแค่2คนก็คือไอแวนโทนี่ กับซานติโกคิมิเนสนะครับมีการเปรียบเทียบสถิติ ของทั้ง2คนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าระหว่างไอแวนโทนี่นะครับซึ่งไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว มีประสบการณ์ในการเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับปัจจุบันอายุ 27 ปีนะครับผ่านการเล่นในพรีเมียร์ลีกกับเบรนท์ฟอร์ดมาหลายฤดูกาลแล้วขณะที่ซานติโกคิมิเนสอายุ 22 ปี แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเปลี่ยนลีกจากลีกดัชมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจะ เล่นได้ดี เหมือนอยู่กับเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมหรือไม่แต่นี่คือสถิติเอาจำนวนนัดที่เล่นนะครับกับการสตาร์ทเป็นตัวจริงในฤดูกาลที่แล้ว 2022-23 ไอวานโทนี่เล่น 33 นัด ซานติโกคิมิเนสเล่น 38 นัดนะครับ แมตช์ที่สตาร์ทเป็นตัวจริงโทนี่เป็นตัวจริง 33 นัดเลยที่เล่นนะส่วนคิมิเนสเป็นตัวจริง 27 สำรอง 11 นะครับประตูที่ยิงได้ไอแวนโทนี่ยิงได้ 20 คิมิเนสยิงได้ 24 แล้วก็มี 4 แอสซิสต์สำหรับไอแวนโทนี่ 5 แอสซิสต์สำหรับถ้าดูเฉพาะ stat ตัวเลข น่าสนใจครับซานติโกคิมิเนสแต่ สถิติแบบเนี้ย มันก็ยังบอกไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าคุณภาพของลีก แล้วก็ทีมที่เล่นเนี่ย support กับตัวนักเตะในตำแหน่งหน้าเป้ามากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าทีมงานอาร์เซนอลก็กำลังคิดวิเคราะห์ว่าเอาไงดีนะครับแต่ ดูเหมือนว่าเขาจะเน้นไปที่ไอแวนโทนี่เพราะการันตีว่าเล่นได้แน่นะครับแล้วก็ค่อนข้างการันตีกับสกอร์ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย อาจจะต้องเบนเป้ามาที่ซานติโก คิมิเนสเพราะหนึ่งอายุก็ยังน้อยอยู่ครับ22 ปีสูง108ส่วนไอแวนโทนี่ก็185ก็รูปร่าง พอๆกันนะครับโทนี่อายุ 27 นะครับนี่ก็คือ2นักเตะนะครับที่อาร์เซนอลกำลังมอนิเตอร์อยู่ผมไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะเลือกซื้อจริงๆเนี่ย เขาจะเลือกใคร นะครับถ้าเลือกได้ทั้งสองก็เลือกไอแวนโทนี่แต่ถ้าไม่ได้เขาจะเบนเป้าไปที่ซานติอาโก คิมิเนส หรือไม่แล้วถ้าเกิดซื้อมาจริงๆอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่ ให้อาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากขึ้นหรือไม่ผมว่าน่าสนใจครับและทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหรือไม่ติดตามกันนะครับในเดือนมกราคมครับ